ลับไปเรื่องที่ทำเนียบรัฐบาล
อ่ะ ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วนักข่าวเมาส์อะไรกันบ้าง เอางี้ดีกว่า
<laughs> ก็
เมาส์อะไรกันบ้าง
พี่ ก็เรื่องนายกถ้าเอาเรื่องนายกไปอังกฤษอ่ะทุกคนก็จะเห็นพ้องต้องกันหมดว่าเออมันแปลกๆเพราะว่าคราวนี้ไม่ได้เอานักข่าวภู
พี่เข้าใจว่าไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่หรอที่ไม่เอานักข่าวเลยอ่ะ
ตามไป น่าจะ มีอ๋อมีไปยุโรปครั้งหนึ่งอ่ะไปยุโรปครั้งแรกพี่ไปยุโรปครั้งแรกซึ่งตอนนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงมาก
อืม อือหือ
ก็คือปกติแล้วเนี่ยที่จะไปเนี่ยเขาจะมีพูทีวีหนึ่งช่องแล้วก็อสมท ที่จะไปคือต้องออกเงินเองอะไรเองหมด แต่ว่าคราวนั้นอ่ะเหมือนการจัดระบบเนี่ยยังไม่จัดระบบเรื่องสื่อเนี่ยเหมือนนายกอิงน่ะเพิ่งมาแล้วก็น่าจะไปประเทศอะไรนะก็เลยไม่ได้เอาสื่อไป
ไม่เอาไปเลยสักคนหนึ่ง
ครั้งนั้น ใช่ แต่ว่าเขาก็จะมีทีมงานทีมสำนักโฆษกของทำเนียบนั่นแหละไป แล้วก็ส่งข่าวให้สื่อ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยคิดว่าทางฝ่ายสื่อเนี่ยคงจะมีการพูดคุยกันโดยเฉพาะพวกที่เขาเป็นภูหลักเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าจากนั้นมาเนี่ยก็จะไปทุกงาน ก็มีคราวนี้แหละที่ ไม่เอาสื่อไป
ไม่เอาสื่อไปเลย
เออ
การที่ไม่เอาสื่อไปเลยแล้วทีนี้หมายที่ทำเนียบเนี่ยนักข่าวรู้ล่วงหน้านานไหมก่อนที่นายกจะไป
พี่ก็คือมารู้ก่อนที่เขาจะแถลงที่คุณจิรายุมาบอกอะสักเช้าเช้ามั้งเช้าแล้วก็บ่ายก็แถลง
นายกประชุมเสร็จวันอังคารขึ้นเครื่องตอนกลางคืน
ใช่
สื่อรู้วันไหนเสาร์อาทิตย์
โอ้คือคุณจิรายุน่ะ press release ตั้งแต่ก่อนหน้าประมาณ2-3 วัน
ก็คือหลังประชุมครม.อาทิตย์ก่อนที่จะเดินทาง
ใช่ แต่ว่าที่ตั้งข้อสังเกตกันก็คือว่าเป็นการแทรกหมายที่ทำให้นายกอ่ะเหนื่อย แสดงว่ามันต้องสำคัญ เพราะว่า นายกเดี๋ยวกลับมาวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ ตอนแรกเราคิดว่าทริปยุโรปอ่ะจะถึงตอนเช้า แต่ปรากฏว่าคุณจิรายุบอกเมื่อวานว่าจะมาถึงบ่ายๆสาย
ถ้าบ่ายๆสายๆไม่น่าจะเป็นการบินไทยแม่เล็ก
ๆ ก็นี่ไง ก็เลยทำให้เกิดประเด็น
เพราะว่า ทริป ของการบินไทยเนี่ย flight เขาจะดีดีเขาจะออกจากกรุงเทพเที่ยงคืนแล้วก็จะถึงกรุงเทพเช้า
ใช่ เออ เช้า 6 โมงเช้าตี 5:30 6 โมงครึ่งเงี้ย
ถ้าเลย พี่เข้าใจว่ายุโรปไม่มีเลยนะการบินไทยจะลงกลางวันอะ
ใช่ เขาบอกว่าเนี่ยก็คุณจิรายุเราก็งงว่า เอ้า ถ้าไฟล์ยุโรปเนี่ย ถ้าไปการบินไทยหรือยังไงเนี่ย
อืมอืมอืม
ต้องมาถึงเช้า แต่ปรากฏว่าคุณจิรายุอ่ะบอกว่าถึงบ่าย
อืม
เราก็ว่าไปเครื่องอะไรวะ ก็นี่แหละก็ทำให้มีข่าวกระแสข่าวเนี่ยแหละ
แล้วทีนี้ก็ความที่ไม่เอานักข่าวไปเลยแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยตอนขึ้นเครื่อง
ไม่มีภาพตอนขึ้นเครื่อง
ไม่มีภาพตอนขึ้นเครื่องและตอนลงบอกจะลงตอนบ่าย นักข่าวผู้ใหญ่เริ่มพูดกันว่า
อ่า
ไป private jet ค่ะ
ใช่ต้องไปดูว่าที่ฝูงอะไรเจ็ตที่เขาใช้บ่อยๆเนี่ยที่ดอนเมืองเนี่ย
เป็นเครื่องของคุณพ่อเขา
อ่า
ที่ปกติ 17 ปีที่คุณทักษิณอยู่ต่างประเทศ คุณอุ๊งอิ๊งไม่มีเดือนไหนที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดนะเล็ก
อืมอืม
ว่าจะไม่ไปหาพ่อที่ต่างประเทศ
อืม
ก็เป็นเครื่องที่เป็น
ค่ะ
private jet ไปดิ้นตอนแรกก็เอ๊ะเชื่อไม่เชื่อมาผสมกับที่คุณภูมิธรรมพูดน่ะ
อืม
ที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันควรเหรอที่จะไปแบบนี้สมมุติว่ามีคนที่เขาเชื่อว่าไปเพื่อไปให้กำลังใจคุณยิ่งลักษณ์
อืม อืม
เนื่องมาจากว่าอีเวนท์ที่ไปมันล้วนแล้วแต่เป็นระดับ เจ้าหน้าที่เขาไปทำทั้งนั้นแหละ
อืม
จะไปส่งเสริมการขาย กะปิน้ำปลาอะไรนั่นปลากระป๋องก็เห็นวางอยู่มีปลากระป๋อง
เชล
มีน้ำปลาด้วยนะ
อ่าซอฟต์พาวเวอร์ food ซอฟต์พาวเวอร์
เฮ้ยคุณไปเรียกอย่างนี้ว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เล็ก
คือมันอยู่ในหัวข้อของนายกงานที่ไปเขาจะไปโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์
หรือว่าค่ายมวยนั่นน่ะ ก็เขาทำจนดังแล้วเราไปดูเขาถูกป่ะ
เออ อ่า
ไม่ใช่มันยังไม่ดังแล้วเราไปช่วยนะ
ช่วยส่งเสริมเออ
เขาทำจนไม่รู้จะทำยังไงจนเขาดังแล้วเอกชนน่ะแล้วเราไปดูเขา
อ่า
ส่วน F1 น่ะภาพมันออกมาแล้วเล็ก
อ่าใช่
มันเหมือนกับว่าเราเป็น เศรษฐีคนหนึ่งอ่ะแล้วเราก็รู้จักกับใครสักคนหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ขอเข้าไปดูได้อ่ะ
อ่า
ฟีลลิ่งมันเป็นแบบนั้นนะ
ใช่แต่ว่า
แล้ว มันไม่ได้มีทางการอะไรเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยตอนค่ำๆมืดๆที่ทางทำเนียบส่งข่าวมาในไลน์เนี่ยก็คือแบบนะนายกแต่งตัวแบบชิลมากใส่กางเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตใส่หมวก
ใส่แว่นอะไรอ่ะ
ชาแนลนะใส่แว่นแบบก็ชิวๆอ้าวแหมไปสนาม
เป็นตัวตนเขา
F1 นะไปเจอนักแข่งของเชื้อชาติเขาเรียกอะไรนะลูกครึ่งไทยใช่ไหมคุณชื่ออะไรอเล็กซ์กัตเติลอะไรเนี่ยแหละก็คืออันเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราก็คิดว่าเฮ้ยมันคือเขาไอ้เรื่องเนี้ยมันสำคัญแหละแต่อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอเล็กซ์กัตเติลเนี่ยเขาเคยมาเมืองไทยแล้วก็มาพบนายกแล้วก็เคยคุยกันเรื่อง F1 มาก่อนอันนี้ก็ประเด็นหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่านายกจำเป็นที่จะต้องมาเพื่อที่จะมาคุย แต่อันนึงที่กำลังถูกมองว่าจะเป็นประเด็นทางการเมืองก็คือเรื่องของ F1 เพราะว่า ทางค่าย
โมโต้ GP
ใช่ทางค่ายน้ำเงินเนี่ยจำได้ไหมที่ก็มีปัญหาเรื่องงบอยู่ว่าจะอนุมัติไม่อนุมัติแล้วมันก็มีข่าวว่าทางพรรคเพื่อไทยหรือว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะเอาเรื่องของ F1 เนี่ยมาเป็นแบบมาเป็นจุด ดึงนักท่องเที่ยวอ่า
ก็คือจะยกเลิก MotoGP
อ่า
แล้วจะเอา F1 มาเป็นผลงานของพรรคตัวเองอะไรทำนองนั้น
ใช่แล้ว ใช่แต่ว่าปรากฏว่าก็เกิดปฏิกิริยาจากทางฝั่งบุรีรัมย์ซิตี้เนี่ยนะคะแล้วก็ทางพรรคสีน้ำเงินด้วยก็เลยมีการต่อรองกันว่าอันเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าก็คือเขาจะ คือจัดผสมคือให้วนอ่ะพี่อ่ะถ้าจัดมอโต้ GP เนี่ยไม่ให้อยู่ที่บุรีรัมย์อย่างเดียวให้เอาไปอยู่ที่เมืองรองอย่างอื่นด้วยแต่มันก็จะต้องตามมาซึ่งการสร้างสนามที่มัน รองรับได้อะซึ่งอ่ะมันก็ต้องมีการลงทุนแบบนี้อีกแล้วมันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยเขาก็น่าจะต่อเรื่องทุนเรื่องงบมอโต้
อือฮึ
GP ให้กับทาง บุรีรัมย์อยู่ดี
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าภาพที่คุณอุ๊งอิ๊งไป
อืม อืม
อังกฤษแล้วก็ไปโมนาโค
อืม
โมนาโคแล้วก็ไปดูนั่นแหละที่มอนติคาร์โลมันก็มีสนาม F1
อืม
มันไม่ทำให้คนที่ติดตามข่าวการเมืองอย่างมีความรู้เนี่ย
เชื่อว่า
เชื่อว่าเป็นการไปอย่างเป็นทางการ
อ่า
แล้วก็มีคุ้มค่ากับการที่นายกรัฐมนตรีจะต้องเดินทางไปเอง
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าให้ผู้แทนการค้าให้รัฐมนตรีให้ ทูตพาณิชย์ให้ข้าราชการอะไรเขาไปทำก็ได้
เออ ใช่
มันไม่ต้องขนาดนั้นหรอกในขณะที่เวียดนามเนี่ย
อืม
เขาคุยเป็นรอบที่2 1อาทิตย์เต็มๆเลยนะ
อ่ากับสหรัฐอ่า
กับสหรัฐ
อ่า
นี่เป็นรอบที่2แล้วนะเขาไปคุยกันที่วอชิงตันดีซีใช่ไหมคะในขณะที่สิงคโปร์เนี่ย
อ่า
เปลี่ยนรัฐมนตรีคลังนะเล็ก
อืม
สิงคโปร์เปลี่ย
ค่ะ
นเพื่อที่จะเอาคนรุ่นเก่าเขาว่าถอนตัวเองเลยค่ะรัฐมนตรีเก่าถอนตัวบอกว่านาทีนี้ภาวะโลกที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันต้องใช้คนรุ่นใหม่ในการขับเคลื่อน
อืม อืม
ถอนตัวออกมา แล้วก็ใช้รัฐมนตรีคลังใหม่เพื่อรับมือ สิงคโปร์เป็นแบบนี้เวียดนามเป็นแบบนี้ไทยยังไม่ได้คิวเลยที่จะไปคุยกับสหรัฐ
อืม
แต่นายกไปเปิดตาไทยซีเล็กไปคุยกับร้านอาหารไปดูค่ายมวยไปเอา F1 มา คนไทยจะห้ามไม่ให้คนไทยรู้สึกเนี่ย
อืม
มันไม่ได้และโดยเฉพาะภาพเนี่ยมันไม่ใช่ภาพอย่างเป็นทางการน่ะ
ค่ะ แล้วมันไม่แกรนอ่ะมันไม่แกรนระดับนายกอ่ะ
คุณเล็ก มัน อธิบายไม่ได้ก็แล้วกันว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
อ่า
ไม่ใช่ไปด้วยเหตุผลดูจะเป็นส่วนตัวมากกว่าและนี่ยิ่งมาแล้วก็คุณภูมิธรรมมาพูดว่านายกเนี่ย มีฐานะพอที่ไม่จำเป็นต้องเอางบ
หลวง
หลวง
อืม
เดินทางไปต่างประเทศ พี่ก็เลยเข้าใจว่าน่าจะใช้ private jet จริงๆ
อืมแล้วเพราะว่าเวลากลับเนี่ยก็กลายเป็นบ่ายด้วยแล้วพี่แล้วที่บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องไปหรืออะไรเงี้ยเพราะว่านายกเนี่ยต้องบินไปมาเลบ่ายเย็นวันอาทิตย์พี่
ใช่ค่ะ สุดยอดผู้นำอาเซียน
ใช่ถามว่าเอ้าถ้าเป็นเราเป็นนายกยิ่งเราเห็นว่านายกเองอ่ะต้องมีแบ่งเวลาอยู่กับลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคิวแทรกเนี้ยมันต้องสำคัญมากนะการไปอังกฤษกับโมนาโคเนี่ย มันจะต้อง <laughs> คือมันทำให้ตั้งข้อสงสัยได้ว่าเฮ้ยมันมี mission อะไรที่มันไม่เปิดเผยอ่ะสมมติถ้าไม่ใช่เรื่องคุณยิ่งลักษณ์มันจะมีเรื่องอื่นเหรอ ที่อังกฤษมันจะมีเรื่องอื่นไหม ถ้าเราไม่มองว่าไม่ได้ไปให้กำลังใจหรือไปเจออาปูหรืออะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องอื่นไหม
อะไรที่ต้องเจอหน้า
อืม อืมใช่
อะไรที่แค่คุยโทรศัพท์ไม่ได้
ใช่คุยโทรศัพท์ไม่ได้ <laughs> แบบว่าคืออะถ้าเป็นกรณีว่าอะต้องมาเจอนายกปูเพื่อที่จะมาคุยว่า ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงใครเกี่ยวข้องใคร backup นู่นนี่นั่นการที่นายกปูจะกลับเนี่ยมันจะต้องอะไรยังไงหรือว่าคดีที่เจอเนี่ยมันจะต้องสู้ยังไงหรืออะไรแต่และคือถ้าเจอกันแบบคุยทางวิดีโอคอลไม่ได้มันจะต้องพาดพิงคนที่คนสำคัญหรือว่าใครที่ไม่คือเอาเป็นว่าที่คุยทางโทรศัพท์ไม่ได้อะ เออ
แต่ถ้าใจพี่นะเล็ก
อืม
บางทีพี่คิดว่าถ้าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตชนิดที่ว่าเรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดกเรื่องอะไรแต่มีอะไรคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะไม่ต้องคุยเองหรอก
อืม ใช่คืออย่าง
ดิฉันคิดว่าพี่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องภาวะความรู้สึกทางใจมากกว่า
หนึ่งใช่เพราะว่า
ใจคิดว่าเป็นเรื่องแบบคุณอุ๊งอิ๊งเองก็ตกที่นั่งที
เหมือนอาเหรอ
่ไม่มีความสุขที่สุดในรอบ
อืม
ตั้งแต่เป็นนายกมา
อืม
พ่อโดน
อืม
ถูกไหมคะ
ค่ะ
พ่ออนาคตจะยังไงก็ไม่รู้วันที่13มิถุนาที่จะถึงเนี่ย
อ่า
และสัญญาณก็ไม่ดี
อืม
สัญญาณไม่ดีมากๆแล้วก็ข่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจาก 30,000 เหลือ 10,000 เนี่ยข่าวมันออกมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้ว
อืม
นักข่าวรู้ใช่ไหม
อ่าใช่
นักข่าวรู้เพราะฉะนั้นนักข่าวรู้คุณยิ่งลักษณ์รู้คุณอุ๊งอิ๊ง
ก็ต้องรู้
ย่อมรู้ เมื่อรู้แล้วเนี่ยความรู้สึกก็คือ ที่จะคิดว่าจะกลับมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจบ
อืม
เลยนะ
อืม
เล็กและยังสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งกำลังทำอยู่เนี่ย ยังไม่รู้ว่า ผิดถูกประการใดเลย
หรือว่านายกคงไม่ได้ไปเรื่องแบบเตรียมทรัพย์สินแล้วเตรียมจ่ายหมื่นล้านแทนให้อาปูหรือเปล่าเพราะไม่น่านะมันก็ต้องมาจ่ายในประเทศไทยนะมันก็ไม่ได้แบบ
เข้าใจว่าไม่จ่ายหรอกไม่มีทางจ่าย
อืม โหยความจริงอ่ะคุณทักษิณ
มีแต่จะเรียกคืน
พี่คุณทักษิณมีเป็นแสนล้านอ่ะแลกกับให้น้องได้กลับมาถ้าจ่ายเนี่ยก็คือกลับมาได้เนาะ
คุณทักษิณยังพูดอยู่เลยนะว่าที่โดนยึดไปนั่นน่ะ
ใช่ไหม ใช่ยังไม่ได้คืน
ไม่ชอบทำด้วย
เออ
ถูกไหม
ใช่แต่อย่างเงี้ยโอ้โหคือแล้วคุณทักษิณน่ะเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องเข้ามาสู่การเมืองด้วย
อันนั้นมันความคิดของเรา
เออไม่ได้ต้องแบบเนี่ยถ้าน้องสาวคนหนึ่งที่ต้องอยู่ต่างประเทศเนี่ย โอ้หมื่นล้านเดี๋ยวคุณทักษิณแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
อ่ะถ้าอย่างนั้นถามเล็กว่าเล็กคิดว่า
เออ
จ่าย10,000แล้วก็กลับมา โดยไม่ติดคุก
อืม
จบ
จบไหม
ไม่คิดว่าเขาจะเอาออปชั่นนี้ไหมล่ะ
คือเรียกว่าคนก็จะคิดนะเนี่ยเพราะถ้าเราดูในโซเชียลความเห็นประชาชนบอกว่าให้พี่ชายจ่ายสิอะไรประมาณเนี้ย
มีเป็นแสนล้าน
ใช่แล้วแต่เราก็ไม่รู้มันจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าแต่ถามว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยก็คือไม่ได้กลับเลย แล้วมันจะมีช่องทางอื่นไหมอ่ะโอเคทางฝ่ายกฎหมายเขาจะเอาเรื่องเนี่ยเรื่องจับการขายข้าวได้ที่ผ่านมาคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าฟังนักกฎหมายจริงนักกฎหมายก็มีหลายฝ่ายหลายส่วนเนี่ยก็มองไม่เหมือนกันแต่มันก็ต้องแยกนะพี่ใช่ไหมคือความเสียหายที่มันเกิด ตอนที่ทำนโยบายกับตอนเอาข้าวมาขายเนี่ย มันไม่รู้เชื่อมโยงกันหรือเปล่า
เล็ก ที่ประชุมตุลาการศาลปกครองสูงสุดมีกี่คน
อืม เออมีกี่คนอ่ะพี่
60
โอ้เยอะมากนะ อืม
คุณไปเถียงกับเขาสิ
เออ
แล้วมีแค่ 3-4 คนนะ
ที่เป็นเสียงข้างน้อยอืม
ที่เห็นต่าง ถูกต้อง
ใช่ โอ้โหเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวไล่ให้ดูก็ได้
เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็นำมาสู่ถึงความสงสัยว่าทำไมต้องไปแล้วกลับมาต้องรีบเดินทางอีกพี่ต้องกลับมาได้ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะอาจจะอยู่กับลูกได้สัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงเสร็จก็ต้องรีบเดินทางขึ้นเครื่องไปอาเซียน summit ที่มาเลต่อ
อือฮึ
อืม เป็นคิวแทรกที่แบบ
แล้วไม่ต้องเตรียมตัวเหรอจะไปประชุมอาเซียนซัมมิตเนี่ย
เดี๋ยวไปอ่านบนเครื่อง อ่านในแพดบนเครื่อง
ใครเตรียมให้
เออเขาก็มีนั่นแหละคงทางกระทรวงการต่างประเทศทางทีมงานที่อยู่เนี่ยแหละ
อือฮึ
เออ ก็คือก็มีในมีบางเสียงนะบอกว่าทำไม นายกอ่ะแบบเหมือน ชอบมีเรื่องให้มาปวดหัวตลอดหมายถึงว่า <laughs> ทำอะไรให้มีเงื่อนไขให้มีประเด็นที่จะต้องถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าตรวจสอบในลักษณะนี้นะ
แล้วคุณได้คิดว่าเพราะอะไรอ่ะ
คือเราไม่รู้ข้อเท็จจริงไงว่าเขาไปอ่ะเพราะเรื่องอะไร อ่ะถ้ากรณีว่าไม่ใช่เรื่องของภารกิจนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันมีเรื่องอื่นอะไรที่อ่ะถ้าเกี่ยวข้องกับคุณยิ่งลักษณ์ก็ประเด็นหนึ่ง แล้วถ้าไม่เกี่ยว โอ้นึกไม่ออกพี่เดี๋ยวไว้ค่อยหาคำตอบกันต่อไป
เมื่อกี้ถามว่ายังไงนะทำไมคิดว่า
ฮะ แล้วทำไมคิดว่าเขาต้องสร้างปัญหาใช่ไหมสร้างเรื่องให้ตรวจสอบ
คนรอบตัวคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะเป็นใครล่ะ
ก็มีแต่เพื่อนอ่ะ
อืม
อย่างเงี้ย
ประเด็นมันคือตรงนั้น
หรือว่านายกเจน Y เขาจะไม่ได้แบบคิดเหมือนพวกเรา คือ จะต้องอย่างคนเป็นนายกแบบรุ่นแก่ๆหน่อยเขาจะคิดสละตะหลายเรื่องมากเลยว่าอันนี้อันนี้อันนี้นี้ แล้วพอเจอทีมงานที่ก็เป็นวัยเดียวกัน ก็ไม่มีดึงกันเลย ก็อาจนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะพี่
เขา สำหรับพี่แล้วเข้าใจว่าอย่างนั้นเลย
อืม
เข้าใจว่าอย่างนั้นเลยก็คือ คนรุ่นเดียวกัน แล้วก็คิดจะทำอะไรก็ทำ แล้วก็น่าจะไปในทางเดียวกันหมด
ไม่บอกพ่อไม่ถามพ่อเลยเหรอว่าพ่อเนี่ยเดี๋ยวจะไปอังกฤษดีไหมอย่างนั้นอย่างนี้ ก็แบบเอ๊ะก็แปลกๆนะว่าถึงบอกว่าเนี่ยเดี๋ยว จะต้องไปแคะกันต่อว่ามันจะต้องมีเรื่องอะไรตามมาแน่นอนนะคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะ
อือฮึ
คาดไม่ถึงด้วยอ่ะ
ค่ะ ยังไม่มีแพลนออกมาเลยใช่ไหม
นะแต่ ยังอะพี่เดี๋ยวไว้ให้พอกลับมาก่อนแล้วนายกเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าโอกาสที่นักข่าวจะได้คุยกับนายกแบบส่วนตัวเดี๋ยวเวลาลงพื้นที่เวลาอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติอะนายกอะเวลาคุยส่วนตัวเขาก็เล่านะ
ค่ะ
ยกเว้นบางเรื่องที่เขาเล่าไม่ได้
หมายถึงคุณยิ่งคุณ
ใช่คุณอิงเนี่ยแหละก็คือเล่าแล้วนักข่าวเนี่ยก็จะต่อจิ๊กซอว์ได้บางเรื่องไม่พูดแต่ว่า
อุ๊งอิงเนี่ยนะคะ
ต่อจิ๊กซอว์ได้เพราะฉะนั้น
อือฮึ
ถ้ามันมีเรื่องลับเนี่ยนายกเขาก็ต้องเลี่ยงที่จะเจอนักข่าวแบบนอกรอบอย่างเช่นไปครม.สัญจรหรือว่าไปลงพื้นที่แบบต้องค้างอย่างเงี้ย
อือฮึ
เขาก็จะมีเวลามาทักทายสื่อก็อาจจะมี
อือฮึ
นะฮะ
แต่ดูเป็นคนที่ถ้าจะไม่พูดก็จะพูดเล่นไปเลยนะ
ใช่ใช่ก็จะ
จะถามกลับจะสวนอย่างเงี้ย
เออ
อืม
นั่นแหละจะเฉยเปลี่ยนเรื่องอะไรอย่างนั้นก็มีเทคนิคในอย่างแบบนั้นอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกนะว่าถ้าเรากลับมาที่สถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ คือเล็กว่าเรื่องของคดีฮั้วสวที่กำลังสู้กันอยู่เนี่ยเล็กว่ามันเป็นตัวที่จะชี้วัดทุกเรื่องเลยนะ
ถ้าใจพี่นะพี่คิดว่าเขาเล่นกันแรงเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อืม
เล่นกันแรงก็คือลามไปถึงคุณนภินทรศรีสันพาง
ค่ะ
ลามไปถึง พ่อสส ที่ภาคใต้
อืม อืม
ลามไปถึงสสของพรรคเขา ที่อีสานเจ๊รวยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะสุขสมรวย
คุณสุขสำรวย ลามไปถึงที่หนักที่สุด คือลูกคุณเนวิน
อืม ใช่แล้วก็
ลามไปถึงขนาดนั้นคือ ถ้าหากว่าไม่ลามไปถึงขนาดนั้นอ่ะ ไม่กะยุบพรรค
อืม
ถ้าไปถึงจุดนั้นแสดงว่า เอาคนที่มีตำแหน่งในพรรคมาผูกให้ได้ แล้วจะไปถึงการยุบพรรค
ใช่พี่แล้วนะการที่ไปพาดพิงสองสอเนี่ย อันเนี้ยแบบเล่นใหญ่อะคือคำที่เล็กพูดว่าเล่นใหญ่เนี่ยทุกคนน่าจะรู้ว่าหมายถึงอะไรแล้วเล่นใหญ่เนี่ยแล้วก็คือ มันเป็นการวัดพลังกันนะคะพี่เป็นการวัดพลังกันระหว่างคนที่แบบอาจเราต้องบอกว่าก็เป็นขั้วอนุรักษ์นิยมเนี่ยแหละอ่ะขั้วหนึ่งก็อยู่ฝั่งคุณทักษิณเพราะว่าเป็นดิวใช่ไหมแล้วก็อีกขั้วหนึ่งเนี่ยก็อยู่ฝั่งพรรคสีน้ำเงินซึ่งจริงๆแล้วเขาต้องเป็นพันธมิตรกันแต่ปรากฏว่ามันอาจจะมีเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่ช้ามาเนี้ยเมื่อไม่เร็วเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยคือมันก็มีเรื่องที่ทำให้เกิดระหองระแหงกับทางคุณทักษิณคือทางสอเสือเนี่ยนะสอเสือ
เมื่อไม่นานมาเนี้ย สอเสือทหารหรือว่า
พลเอกพอสอเสือทหารดีกว่า
ค่ะ
จริงๆอ่ะ เล็กไม่รู้ว่าเขายศพลเอกหรือเปล่านะ <laughs> หมายถึงว่าพลเอกแหละแต่ไม่รู้ว่าเขาเหล่าไหนอ่ะอันนี้ไปเอาไปดูแล้วกันเดี๋ยวถ้าพูดไปเดี๋ยวมันจะชัดเจนเกินไปนะอันนี้ไม่ได้กล่าวหานะแต่หมายถึงว่ากระแสข่าวที่ออกมาตามข่าว
ตามข่าว มันไม่ใช่เป็นกระแสข่าวนะเล็กฟังดูเหมือนกับคุณณัฐพรเขาพูดเองเลยนะ
ใช่คุณณัฐพรพูดแล้วก็โอ้โหหลายคนนี่แบบออกมาพูด
พูดเองเลยขาดแต่ชื่อเท่านั้นเองอ่ะ
แล้วรายการพี่ดนัยเนี่ยก็แบบตอกย้ำหลายครั้งมากคือเชื่อได้ว่าพี่ดนัยอ่ะก็น่าจะรู้แต่เพียงแต่ว่าอาจจะไปพูดให้ชัดเจนไม่ได้แต่อันเนี้ยพี่นอกจากนั้นอ่ะมันไปพาดพิงถึงนี่นะปลัดเก่งคุณสุทธิพลจุลเจริญ
คุณก็คุณปลัดเก่งเองก็ยอมรับนะว่าสนิทกับคุณณัฐพร
อดีต ใช่นี่แหละพี่อันนี้ก็เป็น key point อันนึง
เขาสนิทกันสมัยไหนฮะเล็ก
สมัยลุงตู่คือปลัดเก่งเนี่ยเขาเนื่องจากว่าเขาบอกว่าเขาถูกพาดพิงในรายการพี่ดนัยว่าเขาสนิทกับคุณณัฐพรเนี่ยแหละเพราะว่าเคยทำงานด้วยกัน ปลัดเก่งเขาก็เลยโพสต์ชี้แจงเขายอมรับว่าเขาคุณณัฐพรเนี่ยเขาสนิทสนมเพราะว่าทำงานด้วยกันตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์ส่งมาช่วย
พลเอกประยุทธ์นี่ก็สนิทกับคุณณัฐพรเหรอฮะ
เนี่ยก็คือถ้าเอาจากใน Facebook ของคุณของ
ปลัดเก่ง
ปลัดอดีตปลัดเก่งเนี่ยก็บอกว่าในยุคนั้นพลเอกสุรยุทธ์เอ้ยขออภัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยส่งมาช่วย
พลเอกประยุทธ์ นี่เราไม่ได้คิดเองนะเราลอกเอาตามที่เขาเขียนนะฮะ
ใช่ส่งมาช่วยส่งมาช่วย
แล้วก็ คุณอนุทินก็บอกว่าแล้วก็ส่งมาช่วยแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย
ใช่แล้วอยู่ในฝ่ายกฎหมายอะไรด้วยคืออันนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับว่าเป็นพลเอกประยุทธ์เพราะว่าตอนนั้นเป็นรัฐบาลไงรัฐบาลเขาก็อาจจะงัดคัดมือดีอะไรมาแล้วก็มาช่วยแต่ปัญหาคือมันอยู่ที่การโพสต์ในตอนสุดท้ายของปลัดเก่งซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าปลัดเก่งเนี่ย
ไม่กินเส้นกับคุณอนุทิน
ช่วง ใช่กับคุณอนุทินตอนท้ายเนี่ยแบบ
เรื่องการตั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยเพราะว่าคุณอนุทินเนี่ยไปตั้งคุณอันสิทธิ์ซึ่งคุณอันสิทธิ์เนี่ยจะต้องอยู่ในตำแหน่งกี่ปีอะเล็ก
ใช่แล้ว โอ้โห7 ปี
7-8 ปีอ่ะ 7-8 ปีซึ่งมันตัดขาคนอื่นหมดเลย
พี่แล้วคือตลอดช่วงที่ยังไม่เกษียณก็จะมีข่าวระหองระแหงแบบ เตะตัดขาอะไรกันออกมาอยู่เป็นประจำและปรากฏว่าแต่ว่าที่เขาเป็นประเด็นเนี่ยก็คือ คำพูดตอนท้ายเหมือนให้บอกว่าให้รอดูกฎแห่งกรรม
ฮะใคร
คือคุณปลัดเก่งเนี่ยโพสต์เลยบอกว่าให้ประชาชนสื่อมวลชนรอดูจุดจบของเรื่องนี้ของการหัวการทุจริตในการสวคือเหมือนแกพูดไปเหมือนกับว่าทุจริตมันมีจริงไปแล้วแล้วก็บอกให้รอดูกฎแห่งกรรม
ชาวบ้านนะประชาชนเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันไม่มีหรอกแต่เขาก็ไม่ได้คิดว่ามันทุจริตฝ่ายเดียวนะ
เนี่ยแหละ ใช่ ใช่เนี่ย
<laughs> ชาวบ้านก็คิดว่าเขา
59แล้วเนี่ย
หัวกันตั้งหลายกลุ่มนะ
ใช่คุณเนี่ยอดีตปลัดเก่งบอกเลยว่าให้รอดูนะว่าขอให้กฎแห่งกรรมและกฎหมายได้ทำหน้าที่อย่างเที่ยงธรรมและรวดเร็ว
โอเคพักกันก่อนนะคะ
โอ้โห ค่ะ